ตลอดถึงทั้งโมบานเล่าว่าทั้งโมบานเล่าเพคนกาจัดสถานที่ไว้ให้่งต้นาติโยมเจริญพรสบายดีอ่องต้นาติโยมในมณีการเปิดบุญนมัสการพระธาตุโลกาจุลมณีหรือพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ประจำปีพุทธศักราช2 0 2 3หรือพุทธศักราช200200655ในปีนี้ถือว่าเป็นมือทับอิฐ ในการเปิดบุญธรรมสการ์พระทานหลวงแต่หูซึกว่าปีนี่ออกตัวโยมกำลังมาเที่ยวและความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ไมีร้ายขึ้นก็หูซึกว่าออกตัวโยมก็มาเที่ยวก็ได้ภาพบรรยากาศขึ้นกับตยบ้านเมืองเฮ้าขึ้นกับ ดั้งเดิมอันนี้คือการดั้งเดิมนั่นนั่นแต่ว่าเราเห็นกันคนอยู่แถวนี้ตะก้อนย้อนไปประมาณ3-4ปีหลังอยู่แถวนี้มิแต่เต็มเดี๋ยวนี้ภาพบรรยากาศโลง่งๆถือว่าโอเคถ่ายรูปบกงงาง่าพี่ได้ไปอยากมาเที่ยวบุญนมัสการพระธาตุหลวงเด้อะน,นี่มาลายสดไอแก้อ่องตัวยนย่ยมไอฮู้ไอเห็นอันนี้ก็มีขบวนเฮจากอานันเดอร์อาเบิงบบ่งความสดสดเบิ่งความสดสด อาาดีคืขขขอขบวนทางการประเทศฟ้ดของฟอดมากอ่าถือว่าวนคืนวัฒนธรรมเล้าดั้งเดิมมีของมีแซงมีแค้นโอ้ถือว่าม่วนซื่นม่วนซื่นหลายถือว่าออกตัวยงยมกับเดยนสะพาอในการพัฒนาในโลกปกัจจุบันนี้สิ่งใดกระาาหนุ่มถ้าเขาพอฟื้นวัฒนธรรมเขากัจะแข่งกับเขาว่าได้ จะมีการน,นำพกลัดพ่อเ,เอา้องแสงนแขนมาถือว่าโอเคเบิ้ไงในใ้บุญหลายคือว่าได้บุญหลายเด,อด,เดอ้อเด้อเด้อเด้าเินในขณะนี้ภาพบรรยากาศประทาศหลวงนี่คือดั้งเดิมเลยภาพดั้งเดิมแล้วก็ยังเห็นภาพเอาตัวยมได้เที่ยวไปเที่ยวมาใครอยู่ต่างประเทศ เบิ้งได้ว ah, ah, right. ่าอาจารย์จะไลฟสดไลฟสดเป็นลางทเ้้ยยเฮ้ยเอ้าวเบิ้เฮ้ยหฮ้ย้ยยเฮ้เเฮฮายเออนาควายย้้ฮ้้้้นฮ้้้ เด้ออ่าออล้านหน่อยล้านหน่อยล้านหน่อยอยู่มัตยมโหดถือว่าเป็นยังคือไรสดอยู่จุดนี่เพราะว่าจุดนี่เป็นจุดที่ทุกคนมาเที่ยวบุญท่านหลวงได้เซลฟี่ไล่เซลฟี่ได้เนาะแล้วก็มีภาพบรรยากาศโดยเฉพาะจะเห็นอ่าพระเจ้าสยามเสนาธิราชเวลาถ่ายรูปจุดนี่จะได้สอง มุมพร้อมกันมุมที่หนึ่งมุมที่หนึ่งคือเห็นพระเจ้าเสยาสิทาธิราชมุมที่สองเจดธาทุหลวงโดยเฉพาะพระเจ้าเสยาสิทาธิราชกับพระาตุหลวงก็มีความคิดท่านกันโดยเฉพาะเราจะเห็นน้ำกันมาผู้พระเจ้าเสยาสิทา,รราิราชถึงว่าเพิ่นจะลุกเลยไปแล้วปีจะมีศุกรสร้างพ่นสร้างพระเจ้าสยาสิทธาิราชนี้จะขึ้นราวลาปีพันกร้อยห้าสิบนี่แต่ว่าเราเห็นไทยผู้ภาพอยูุ่บ,บอลน,นี่แหละจะเห็นผูมเหมือน พระเจ้าสิยะเศรษฐาธิราชนําดุกอื้อนํากันนี่สะบังๆเนาะสิเฮาสินํากันเด้อออท่านญาตโยมเด้อถือว่าออทานญาโยมมาเบิ่งนํากันแล้วเฮาก็จะมาเบิ่งว่านี่ๆๆพ่อแคนอแคนอาเปาอีละแม่เอ้ยเปาอีละแม่นี่ไลสดนี่เอา1 2 3เอาจัก1นาทีอาได้เดไลสดนี่ ถ่ายทอดสดอีถ่ายทอดสดไลฟ์เออหนึ่งสองสามเอาเลย <Okay. S 1> อ้าพี่น้องเอ,เออโอ้ยมือนเหมือนเหมือนเออนีไลฟ์สดโอ้ยมือนไล่มือน,อน,อน,ออนออไลอ่อล่อ,อ,อนี่คือภาพบรรยากาศพุทประทานหลวงประจำปี2023เปรียบเหมือนพุทประทานหลวงประมาณ50ปีหลัง เด้ฟังเสียงเค้นได้ฟังเสียงคุยเด้ฟังเสียงดนตีโอ้ดี๋ยวมาท่กหายสุดยอดปีนี้มาเที่ยวไปบ่มาเที่ยวปีนี้เปรมพาดเอ้อมาเด้อเออคักคักคัเออถือวมาพาดเด้อเน่เน่เดี๋วมาพาดหลายดีถือว่าโอเคไปเบิ้งนี่ท่าบ่ไปบ่มาปีนี้ถือวมาพาดเด้อนีล่าบรรยากาศนี่เราคัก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 เน่มา นั่กันนั่งกันแน่นี่โอ้มีภาพบรรยากาศดีแซงทั้งปีสีซอทั้งนุนปีพื้นเมืองเล่าเติม่าผสมผสานโดยเฉพาะเสียงแค้นสีผสมผสานเปรียบเหมือนคนเล่าบะดาาออเอาตามเลยตามเลย <c oughs> เออนล่าสุดอ่า <c oughs> นี่คือภาพหนึ่งที่ มีภาพบรรยากาศลงๆแล้วก็คนสามารถมาถ่ายรูปได้มาถ่าย,ย,ยาารูปอลไยังบ่วพอนี่ก็คือเป็นจุดสําคัญไผยมาบุญพระธาตุหลวงแล้วมาถ่ายรูปพระเจ้าสยยเสตาธิราชเนี่ยกับพระธาตุหลวงถือว่าสมบูรณ์แบบอันนี้นี่เพราะว่าทางการเพิ่นเดน้เพิ่นสงวนไว้ประมาณสี่ห้าปีหลังแถนนี้มิแตต็้นแต่เดน,น้เพิ่นทางการเพิ่น,นเห็นภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวถือว่าเฮ้าอันใดภาพบรรยากาศเอาตนโยม ถ้าไพ่มาล้วได้าท้ายหูบถือว่าได้มาบุญท่านหลวงไปนั่เนาะโอตนโยมเนพวกถ้าหลวงไปนั่เห็นพระเจ้าสัญญาเสด็จาทิราชไปนั่โอ้ถือว่างามภาพงามงามโอตอนโยมมา4ีหามงแ,งแรกหลืองทายหูบไปนั่ถือว่าเฮามาบุญนมัสกาศพระทาานหลวงแลก็ท้ายหูบไปนั่มอตอนโยมเนาะอันนี้คือกันนี้นี่คือจุดหนึ่งลงๆเป็นภาพบรรยากาศที่ดีพระอาจารย์ในไลายสดนี่ถือว่าเอตอนโยมใดนเบิ้ง เป็นภาพบรรยากาศม่วนหลายปีหนีเดอ้ออตุวโยมเดอ้อมาเที่ยวเดอ้อมาเที่ยวมาส้มได้คือว่าการเอ่ขาเห็นน้ำกันว่าบุญนมัสการพระทานรุกพิดีเพิ่นหวนขึ้นในวรดธรรมดั้งเดิมมีเสียงแค้นเสียงปีและก็โดยเฉพาะอยู่สถานที่หน้าตันหน้าพระบรมพระเจ้าไซยาเสฐาธิราชนาะพระเจ้าเสถาบังโศนี่เนาะก็เขาได้ท่ายู่พร้อมกัน แล้วจะเห็นประเภทนีวัธรรมดังเดิมขอเงเข้าองตโยมทั้งนั่นจะมาไปมาเที่ยวบุญนมนสการพระธาตุหลวงปีนี้ถือว่าบริพิษณหลังได้ถ่ายฮูบงามอีกแล้วกระทั่งการเพิ่นยังสงวนทางการเพิ่งยังสงวนทางการเพิ่นยงังสงวนให้องตโ,ย,งโย,ยมเนี่ยมาถ่ายหูบแลกก็ได้ได้เซลฟี่ ถือว่าได้เป็นบุญเป็นปรมีน้ากันโอตุนยมเด้อดังนั้นเมื่อพระอาจารย์ได้ไล่สดนี่ถือว่าทางการเพื่อเห็นข้อสาคัญเพราะว่าไผ่มาบุญพระธาตุหลวงแล้วไผ่มาบุญพระธาตุหลวงแล้วไผ่มาบุญพระธาตุหลวงแล้วได้ทายหูกับพระเจ้าสยาเสดาธิราชและการทายหูกับพระธาตุหลวงถือว่าข้าท่ถลายได้บุญได้ปรมีน้ากันโอตุนยมเด้อนั่นั้นข้าท่าถลายจึงได้หูวน้ากันว่ากันนี่พระอาจารย์มาไล่ซดนี้ก็เพื่อว่าเป็นชลิมคุนและเป็นอุดมมงคล โอเคห้าท่าถลายอันนี้พระอาจารย์มาเบิ่งเด้อ,อ,อตัโนโยมไผเบิ่งติดตามได้ไผมาในไล่สดอยู่นี่ได้อ,อตัโนโยมจุดนี่เป็นจุดสําคัญอาจารย์ไล่สดนี่เพราะว่าเป็นไผ่ไล่สําคัญเพราะว่าทางทิศใต้นี่หมายถือว่าไฟฟ้ารัศดรจะมากราบนมัสการพระาธาตุหลวงและก็ได้กราบไหวพระเจ้าสิยาเสตาธิราชนําถือว่าพระอาจารย์มาไล่สดนี่ถ้าไผมานีถือว่ามาหอดพระาธาตุหลวงและได้มาเที่ยวบุญพระาธาตุหลวงในท่ายหูบ วันอออินวันได้ออตัวโยมเด้อออตัวโยมได้มาถ่ายรูปออินวันไดนํากันนี่ออตัวยมขนี้กออตัวยมกําลังขยับขยายแล้วก็มาถ่ายรูปมาบุญพระาตหลวงแล้วมาถ่ายรูปอยู่สถานที่นี้พระเจ้าสญญเฐาธิราชพระาตหลวงถือว่าเฮาเลยอันนี้พระอาจารย์มาไลสดีถือว่าให้ออตัวยมได้ด้รับผู้ทราบนําเด้อตัวยมเด้ออ่านี่เนาะ เพียงกันประจัปีพุทสศักาทุดวันอร่วย66ในปีนี้ท้องสถานการช์ุดังการพิทศาสนาสัมพัญอยู่กรบนต่างฟัมใส้รองทับสายตางชาตตัวอย่างโอมปอเมเมบีนอง่าในมากินวัทานอาสาบรร้าในตัวปูปูปทนนาในการขับชงพุทธศาสนาตลอดตัวอย่างโยคือ บุญนมัสก,การพระธาตุหลวงท่าไผ่มาทั้งนี้จะเห็นภาพบรรยากาศ,กาศงามๆเปรียบเหมือนอดีตทท่ผพานมาว่าเข้านันได้เสลมเสลองพระธาตุหลวงดั้งเดิมและกระเฮ้าหันเนาะในขณะนี้ถ้าเฮามาสถานที่นี้ถือว่าเฮ้านันได้ภาพบรรยากาศด้ถทายหูด,ดั้งเดิมถือว่าไผ่มาอยู่สถานที่นี้โดยเฉพาะทางทิศใต้จะมีหูพระบรุมพระเจ้าสยาเสถาจุราหรือพระเจ้าเสถาวังโส นั่นหรอกพระเจ้าพระเจ้าสย,ยามเจตาวังโสเอาจดนากันและโอตุนยมมากราบไหรือว่ามี่ปุญญาารมีเด้อโอตุนยมมีออก,ออกบริวอนอาพ่อไส้อันนี้มาไล่สดเป็นยังจะไล่สดอยู่สถานที่นี้พยายากถามเพราะว่าพระอาจารย์ก็ว่าหนุ่สถานที่นี้เป็นสถานที่สําคัญเวลามาเลยก็ถ่ายรูปนี่จะเห็นรูปพระเจ้าสยาสิสาธิราชและจะเห็นรูป พระธาตุหลวงเว่งจันทร์ถือว่าไผมาบุญพระธาตุหลวงท่าทั้งอื่นยัง<อ>บสมบูรณ์แบบถ้ามาท่ายอยู่แบบนี้จะสมบูรณ์แบบเพราะว่าเขาจะเห็นรูพระเจา้าเซญาเตาธิราชและเห็นหูพระธาตุหลวงดังนั้นจะมาทางที่นี่เป็นทางทิศใต้เอาตุ่นยมจะเข้าใจมาทาั้งทิศเหนือนาะทางทิศใต้และทายหูแล้วกะเฮากถือว่าเฮามากราบบุญนมัสการพร,ระธาตุหลวงถือว่าจบพิธีเนาะตุ่น,ออนยมดังนั้นไผมาบุญพระธาตุหลวงถ้าไปเที่ยวอยู่บนอื่นทายหูบ,บนอื่น ้าข้างอื่นถือว่ามาายุ่แต่ว่าย,ยังบกคักแต่ามาถ่ายยุสถานที่นี่ถือว่าคักต้องตื่นยมเดอ้อพระอาจารย์จะขอแนะนําม,มุมถ่ายหูปดีๆโดยเฉพาะทางพี่ถ่ายหูปจะเห็นหูปพระเจ้าศรญาเศรฐ,ฐ,ฐาธิราชและเห็นหูปพระธาตุหลวงโดยเฉพาะประวัติการบุรณนะพระธาตุหลวงนี้โดยเฉพาะพระเจ้าศรญาเศรฐ,ฐาธิราชเป็นองค์สําคัญที่บุรณนะและได้สถาพนานครหลวงเม่งจันนี้เป็นนครหลวงแห่งอาณาจักรล้านสา้าง เราจะเห็นนํากันไผ่มานี่าวมาถ่ายหูปนี่พระอาจารย์จะไลยสดให้เห็นผู้มุม่งมาโดยเฉพาะชาวบ้านมาจากต่างแขวงมาจากต่างประเทศก็ดีถ้ามาถ่ายหูปอยู่พระธาตุหลวงนี่เต่ว่าบริไทยหูปอยู่ติดกับพระเจ้าสัญญาสิทธาธิราชนี่เขาเอื้อหน่อยยังบริสบูรณ์แบบยังบริสบูรณ์แบบแต่ถ้าว่ามายืนตรงนี้ละถ่ายหูปเห็นพระธาตุหลวงนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบมาเที่ยวมาถ่ายหูปพระธาตุหลวงทำกัน ดังนั่นออโตนยิยมเอเออไปเห็นนำกันถือว่าเป็นบุญตาเป็นบุรุมีไล่สดเด้นี่เดี๋ยว่าอาจารย์นี่อุตสามะไล่สดให้ออโตนยิยมในเบื้องว่าบางคนเนี่ยปัทายหูบและบุญพระธาตุหลวงยู่สถานที่อื่นกับบองงามอยู่แจ้อื่นกับบองงามแต่ว่ามาสถานมาท่าย,ยุู่สถานนี่จะงามจะสมบุ์แบบจะเห็นยอดพระธาตุหลวงอลากจะเห็นลูกธาตุอยากจะเห็นพระเจ้าสัญญาสิทธาธิราชโดยเฉพาะอาจารย์ว่าให้ยืนอยู่มุมนี้มุมนี้แล้วก็ทายหูบขาจะเห็นนำกันว่า ภาพบรรยากาศนี่จะง,งามหลายอันนี้จะง,งามหลายสมบูรณ์แบบจะเห็นพระเจ้าสัญญาเสตธาธิราชและก็เห็นพระธาตุหลวงเว่งจังนทร์น้ำขันนะไผ่มาบุซานี้มาบุซาก็ขอพรก็มีสองย่างเนาะโดยเฉพาะพระเจ้าสัญญาเสตธาธิราชและพระธาตุหลวงเว่งจันทร์เนาะก็ถือว่าเฮาท่านทหลายได้เหตุบุญเห็ดบุญปรารมีน้ำขันไผ่มาเทียบบุญพระธาตุหลวงโดยเฉพออาะอยู่บ้านอยู่ตั้งแขวงก็ดีไผ่บกเคยมากบางคนก็นเออเข้าท่ายพระธาตุหลวงก็โอเคก็ได้แต่ว่าเมื่อมาท่ายนี้ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศ เขาจะเห็นน้ากันว่าพระเจ้าสัญาเสด็จลทัตนั่งสง่าและจะเห็นพระทานหลวงอีกงามอันนี้ถือว่าเอ,อตุนยมแต่ติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นี่เทศอาจารย์จะบอกว่าเอ,อตุนยมนี้เ่ได้มากกรามนาัสการพระทานหลวงนี่ต้องทายรูปอยู่บนนี้จะง่ามต้องทายรูปอยู่บนนี้จะง่ามถ้าว่าเฮานั้นเนาถ้าว่าเฮานั้นไปทายรูปอยู่บนอื่นก็จะได้ฟิลลิ่งอยู่อันนึงแบบนึงแต่ว่ามาทายอยู่บนนี้จะได้ ลิ่งแบบสมบูรณ์แบบเลยถือว่ามาไายมากราบบุญนมัสการพ์พัาน์หลวงและก็ถ่ายรู้ปอนี่ถือว่าเฮานั้นได่เห็นภาพบรรยากาศทั้งบุญทั้งคนและก็ได้ภาพบรรยากาศงามๆเลยยืนก็ยืนอยู่วังนี้ก็ได้เนาะนี่เนาะอ่าได้เนาะโอ้แตงโยมเนาะถือว่าเฮาทานถลายไอ้วอมน้ำกันเด้ออนี้เด้ออ่าอันนี้น้ำกันนี่จะเป็นมุมเป็นมุมนี่จะงามมุมนี่ก็จะงามถ่ายรูปเป็นน้ำกันเนาะอันนี้พระอาจารย์ก็จะได้เบิ่งอ่า นี่เขาจะเห็นเบิ้งน้ำกันถ่ายรูปนี่จะเห็นงามจะถ่ายสเสลียงนิดนึงอ่าถ่ายสเสลียงนิดนึงเลยถ่ายสเสลียงนิดนึงอ่าจะงามหลายแต่จะมีต้นตาลมีภาพบรรยากาศตัวน,นี้จะงามเนาะอ่าหรือว่าเข่ามา่ายหรือว่าจะไปยืปยนโยงแทนพระเจ้าเสนญญาเสนาธิราชก็ถือว่าโอเคเนาะโอเคเด้อเตือยนยอมเด้ออันนี้อันนี้เนาะอ่า อ่มุมงามบอกมุมงามในการถ่ายรูปบุญนมัสการหลวงเพราะว่าจะเห็นต้นจำปาเห็นต้นตาลอ่แล้วจะเห็นต้นอื่นอีกนเนาะอะตัวนยมเนาะอัะนนี้อ่านี่เออ จวมาเข้านะในภาพบรรยากาศนี่ทางข้างนี้เนาะอ่าเนี่ยภาพง,งามๆเลยยืนอยู่นี่ก็ได้ดิบางคนยืนยนี่พอดีมุมกล้องมาจะเห็นงามจะเห็นต้นจำปาจะเห็นต้นตานไปต้นตามน,นิอยนึงอ่าจะเห็นยอดพระธาตุหลวงเราจะเห็นนํากันยอดพระธาตุหลวงนี่ประกอบโดยคำเก้ากิโลเก้าบาทเก้าหุนนุอันนี่เขาจะเห็นนาา้ากันว่าคืออยู่ทึ่งทึ่ง ยอดพระธาตุหลวงมีคำเก้ากิโลเก้าบาทเก้าสลึงเก้าหุนนู่เก้าเก้าเก้าเม็ดนาะนี่อยู่ที่พระธาตุหลวงนี่ถ้าเขาถ่ายรูปมุมนี่เขาจะเห็นงามถ้าเขาถ่าท่ายมุมไกลๆเขาจะเห็นต้นตาลเห็นต้นจำปาโดยเฉพาะดอกจำปาก็เป็นดอกไใบประจำศาสตร์เมืองลาวเท่านั้นดอกไฟพระท่ายูปนี่ก็ถือว่าเอาตัวโยมถือว่าได้เป็นบุญมีกำลังกันเอันนี้เด้อนี่นี่า อันนี้ลไล่ไหวจะซื้อได้เอตุนยิ่ยมไปมาบุญไปไปมากราบน้ำบุญกราบน้ำมัสการพระทาานหลวงนี่ท่าย,ยืนจะง,งามจะเห็นต้นจะปาต้นตานเพราะว่าต้นจะปาก็จะบงบอกว่าเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำชาติลาวเนาะและก็จะเห็นยอดพระทาานหลวงงามอีกพระหุ้งหุนี่ข่้มเก้ากิโลเก้าบาทเก้าหุนเก้าสลึงเนาะอันนี้เก้าสลึงเก้าหุนเนาะนี่เนาะเราจะเห็นน้ำกันเนาะทางนั้นเอตอนุนยิ่งยมเด้อ

เออเด่คนเหลือมาหลายคนเหลือมาหลายแล้วตัวเยโยมหลายคนแล้วนี่เนาะหลายคนเนี่ยนี่อาจารย์ไล่สดไว้เออ อ่ามุ át, มไกลๆกระงามมุมไกลๆกระงามเนาะอ่ามุมไกลๆกระงามอ่ามุมไกลๆกระงามเด้อนี่เด้อมุมไกลๆกระงามอ่ามุมไกลๆกระงามอีกแบบหนึ่งมุมไกลๆกระงามอีแหนึ่งไครมาเที่ยว้วก็มาถ่ายรูป ไกลๆได้นึงก็เห็นพระเจ้าเซยร์เซาธิราชเห็นประธานหลวงแล้วก็เห็นต้นตานก็ง,งามอีแบบใแนบบมุมนึงเนาะงามทั้งเหนือทั้งทั้งนี้เนาะไปยมมาไทายอูบกมาเด้อนี่ก็คือจะจบกันไล่สดบอกมุมเช็คอินบอกมุมไทยอุบไปบ่เคยมาเที่ยวบุญนมัสการพระธาตุหลวงมาอาจารย์ไล่สดไปนี่เนาะเออขอใอยโชคดียู่ดีไม่แห้งสาธุ